สวัสดีครับ เรามาดูความดกความสวยงามของต้นมะแป่มนะครับ ต้นนี้ดกมากนะครับ ดกมากจนเนี่ย ลำต้นโค้งงอ เดี๋ยวมาดูขนาดต้น เทียบกับมือผม นี่ครับ อันนี้คือขนาดต้น ต้นจริงนะครับ แล้วก็ติดผลดก สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก กี่ร้อยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะเฉียดเฉียด 1,000 ลูก โอเค เอาความดกมาให้ดู เอาความสวยงามของผลไม้ป่ามาให้ดูนะครับ แล้วพบกันนะครับในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ